ครับ พี่โชคครับ มื้อนี้อยู่ในกรงครับ น้องมีโชคครับ ตาครับ อยากออกครับอยากออก มีโชค <laughs> ลูกแม่รวยครับ ที่เขาสี่เดือนแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก ครับป้ารวยครับ ข้างหน้าเป็นถนนครับ นั่งถ่า <laughs> ป้ารวย ครับไปแล้วครับ <laughs> พี่โชค <laughs> เห็นน้ำแม่ครับ โอ้ ดีใจครับ <laughs> เอออยากเล่นน้ำลูกครับ ครับด้านนอกครับ <laughs> เออ บูตาเต็มเลยครับ ครับมีโชคออกไปครับ <laughs> เออ ว่ามูครับเต็มเลยครับ แล้ว ครับยอมพี่โชค <laughs> เออ เล่นกับแม่ครับ มือนี้ปล่อยครับมือนี้ปล่อย น้องมีโชคครับ ไปแล้วครับ ม่วนเลย <laughs> เออ ค่อนข้างสิเล่น <laughs> แห้งกับลูกครับ โชคมาโชคมา บกล้าไปข้างนอกเลยครับ <laughs> เล่นได้เฉพาะนี้ครับ เออ ครับดีใจครับ <laughs> ที่โชคของมักอยู่แล้ว เออ มารวยกับของมักคือกันครับ เอาเอา <laughs> เออเออเบิ่ง เบิ่ง โอ้ เออเอา สภาพครับ <laughs> เอ๊ะเมื่อย เอาอีกละ มารวยครับ <laughs> โอ้ ลุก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  ครับ พี่โชควนไปวนมาครับ เอาละ <laughs> เออเอาเอา เอา เออ <laughs> ปกติที่บ่ค่อยปล่อยมันอยู่ร่วมกันนี่ครับ ที่ครั้งแยกครับ เอา <laughs> เบิ่ง อันนี้แม่ลูกเล่นกันนะครับ อ้าว <laughs> พี่โชคนี่เล่นกับไผนี่ต้องอยู่ข้างบนก็ <laughs> เออ เออเมื่อยละเริ่มเมื่อยละ แม่เมื่อยก็ลูกอีก พารวย <laughs> ออกอาการเมื่อยแฮง เอาอีกละ เอาอีกละ เฮ้เฮ้เป็นไง เอาเอา เฮ้ เออเอา เฮ้ของมักอยู่แล้วครับบ่มีปัญหาทั้งแม่ทั้งลูก เออเออโอ้โห เออ เออ เอา โอ้โห พี่โชคครับ <laughs> บ่ได้เรียกเลยว่าไผเป็นไผ เอา เออ เอา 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 ครับเบิ่งครับ เอา ต้องเมื่อยอย่างเดียวครับสั่นบ่เซาครับ อ่าอีกละอีโชค ครับกำลังมันครับ <laughs> เอา เอาลองเบิ่ง เอ๊ะเป็นจั่งใด บ่เมื่อยบ่เซาครับ เออ <laughs> หนีบคอไว้ <laughs> เอาเอาดีดบ่ออก เมื่อย มารวยเมื่อยแฮงกว่าครับ เพราะว่าอายุ <laughs> เออ บ่คือวัยรุ่นแล้ว <laughs> แม่ลูก หนึ่งชุด อันนี้มีโชคครับเป็นลูกชุดแรกของแม่มารวยครับ ครับเล่นเมื่อยครับมีบริการน้ำครับมีโชคครับเอาแล้ว <laughs> สิเป็นไส <laughs> เออ เอา
ไปหาแม่ไหม ไปหาแม่รวย
หลังจากเล่นครับ เมื่อยครับเมื่อย มีโชคครับ หูสิพับขึ้นเด้อครับ <laughs> เออ หูหูพับขึ้นอัตโนมัติ <laughs> เบิ่งครับเบิ่ง เอา จักสิไปไสบาดนี้ <laughs> อันนี้จะเป็นสระน้ำครับ มีโชคกำลังสำรวจครับ ครับบ่กล้าไปครับ พิสูจน์กินครับ <laughs> น้องมีโชคครับ ครับผมกับคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิง มาน้องมารวยกับน้องมีโชคครับ น้ำมาเศร้าครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ